เรื่อง สิบสอง เดือนเตือนตน มกรากุมภามีนาแล้ว ยังไม่แคล้วไม่เพิ่มเติมเหมือนเดิมไหม เมษายนพฤษภาคมผ่านไปไว มิถุนาเราจะได้เก่งด้วยตน กรกฎามากลางปีเกือบใกล้จบ แล้วก็ครบสิงหาน้ำตาไหล ชีวิตหนออยู่อย่างเก่ากันยาไว ตุลาคมตรมในใจใกล้สิ้นปี พฤศจิกาลอยกระทงก็ไปเที่ยว ทำอย่างเดิมคิดอย่างเดียวเดี๋ยวก็ได้ มาธันวาปลอบตัวเองไม่เป็นไร แล้วทำไมไม่ยอมทำแต่ต้นปี